หลังจากที่เราได้รายงานอันดับอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากประจำแบบ สาม เดือนกันไปแล้วนะครับ บางคนอาจจะอยากรู้ต่อว่าแล้วอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากประจำแบบ หก เดือนจะแตกต่างกันอย่างไรบ้าง แต่ถ้าเกิดใครยังไม่ได้ดูคลิปอันดับอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากประจำแบบ สาม เดือน ก็สามารถกดย้อนกลับไปดูได้ที่มุมขวาบนนะครับบัญชีเงินฝากประจำแบบ หก เดือนนั้นอาจจะเป็นตัวเลือกที่ดีนะครับสำหรับคนที่มีเงินสดส่วนเกินที่อาจไม่มีความจำเป็นต้องใช้เงินในระยะเวลาที่ยาวนานกว่า หก เดือน นอกจากนั้นแล้วบัญชีเงินฝากประจำแบบ หก เดือนยังเป็นการฝึกวินัยการออมเงินที่มีระยะเวลาที่ยาวนานขึ้นโดยที่ผู้ฝากก็ยังอาจได้รับอัตราดอกเบี้ยที่สูงกว่าบัญชีเงินฝากออมทรัพย์และบัญชีเงินฝากประจำแบบ สาม เดือนด้วยเช่นกันนะครับวันนี้เราจะมาดูกันว่าอัตราดอกเบี้ยของบัญชีเงินฝากประจำแบบ หก เดือนของแต่ละธนาคารพาณิชย์เขากำหนดกันไว้เท่าไหร่กันบ้างครับเพื่อจะได้เป็นตัวช่วยประกอบการตัดสินใจในการฝากเงินของแต่ละคนกันนะครับทั้งนี้เราได้รวบรวมอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากประจำ หก เดือนของธนาคารพาณิชย์ที่จดทะเบียนในประเทศจากเว็บไซต์ของธนาคารแห่งประเทศไทยณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มาให้แล้วครับแล้วก็ยังได้ทำการเรียงลำดับอัตราดอกเบี้ยจากสูงสุดไปยังต่ำสุดดังนี้ครับ เริ่มต้นจากธนาคารที่ให้อัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากประจำ หก เดือนที่สูงที่สุดกันนะครับในช่วงนี้ก็คือธนาคารไทยเครดิตเพื่อรายย่อยครับกำหนดอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากประจำ หก เดือนไว้ที่ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ครับถัดมาก็จะเป็นธนาคาร Land and House นะครับกำหนดอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากประจำ หก เดือนไว้ที่ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ ครับรองลงมาก็จะเป็นธนาคาร ไอ ซี บี ซี ไทยครับอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากประจำ หก เดือนจะอยู่ที่ ศูนย์จุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ครับหลังจากนั้นก็จะเป็นธนาคารทิสโก้ครับกำหนดอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากประจำแบบ หก เดือนไว้ที่ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับรองลงมาถัดมานะครับก็จะเป็นธนาคารเกียรตินาคินภัทรซึ่งกำหนดอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากประจำ หก เดือนไว้ที่ ศูนย์จุดหกห้า ถึง ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ ครับธนาคาร ยู โอ บี และธนาคาร ซี ไอ เอ็ม บี ไทยกำหนดอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากประจำแบบ หก เดือนเท่ากันอยู่ที่ ศูนย์จุดหกเปอร์เซ็นต์ ครับในขณะที่ธนาคารกรุงเทพธนาคารกรุงไทยธนาคารไทยพาณิชย์ธนาคารกรุงศรีอยุธยาธนาคารทหารไทยธนาคารธนชาตและธนาคารแห่งประเทศจีนไทยกำหนดอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากประจำแบบ หก เดือนเท่ากันอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับส่วนธนาคารกสิกรไทยกำหนดอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากประจำ หก เดือนอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ในขณะที่ธนาคารเมกะสากลพาณิชย์กำหนดอัตราดอกเบี้ยบัญชีเงินฝากประจำแบบ หก เดือนอยู่ที่ ศูนย์จุดสี่ จนถึง ศูนย์จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับอย่างไรก็ตามการที่คุณจะเลือกฝากเงินบัญชีเงินฝากประจำ หก เดือนกับธนาคารพาณิชย์แห่งใดก็แล้วแต่อย่าลืมพิจารณาเฉพาะแค่อัตราดอกเบี้ยเพียงปัจจัยเดียวนะครับอย่างไรก็ตามการเลือกฝากเงินบัญชีเงินฝากประจำ หก เดือนกับธนาคารพาณิชย์แห่งใดก็ตามเราคงไม่ได้พิจารณาจากอัตราดอกเบี้ยเพียงปัจจัยเดียวนะครับแต่ยังคงต้องพิจารณาจากปัจจัยอื่นๆร่วมด้วยไม่ว่าจะเป็นความมั่นคงของธนาคารพาณิชย์แห่งนั้นๆความสะดวกสบายในการใช้บริการรวมถึงบริการเสริมต่างๆที่มีและอย่าลืมพิจารณาเงื่อนไขที่แต่ละธนาคารได้กำหนดไว้เพื่อประกอบการพิจารณาด้วยนะครับ
สุดท้ายนี้นะครับ อยากฝากให้ทุกๆคนช่วยกันเล่าหรือแชร์คลิปนี้ไปถึงเพื่อนๆ หรือคนรอบๆตัวคุณ เพื่อที่เราจะได้เป็นส่วนหนึ่งที่ช่วยกันเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับการวางแผนทางการเงิน ร่วมกันสร้างสังคมไทยให้มั่งคั่ง มั่นคง ยั่งยืน และอย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อที่ตัวคุณเองจะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆทางการเงินเหล่านี้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ